สบายดีพี่น้อง บ่สุผู้สุคนเนาะวันนี้มาย่างตลาดเช้าโบ๊เบ๊เนาะพี่น้องเนาะ มาซื้อเครื่องพี่น้องบ่ว่าสิหากันเนาะสิมีบ่เนาะ กางเกงกางเกงสแลด
บาทน้องเลยนะครับ
โอ้ กางเกงอันนี้งามเลยกางเกงใส่ออกกำลังกาย เสื้อ
แต่หนูอยากได้ของผู้ใหญ่อะค่ะ
นั่นน่ะข้ามถนนไปนั่นไง
โอ้กางเกงอ่ะพี่น้อง หนุ่มบ่าวลาวสิมาย่าง ตลาดเช้าก่อนบ่ได้มาย่างคือ หลายปีพี่น้อง คนมาพี่น้อง
กระบาง
หืม
ของดีครับ สีไม่ตกไม่หดไม่ย้วย ฝนตกไม่ขึ้น
บ่เจอ ยังบ่ทันเจออยู่กางเกงที่ข้อยอยากได้นะ เขาห่มผ้าไว้แล้วฝนตก ย่างไปสุดนี่ตึกโบ๊เบ๊
เอาเอาไอ้ตรงนี้ใส่หัวกับพุงได้ป่ะ
เบิดแต่ว่ายังอยู่
พอแล้วใช่ไหม ได้ยืนแล้ว ดูเรื่องเคยกินอะไรเดี๋ยวถามแล้วกันนะ
จอดจักรยานไปพุ่น บ่อนทางเขา จักสิยาก
ไม่ขุนหนู
จักสิ สงสัยสิได้กลับไปบ่อนเก่าคือนะ บ่มีบ่เห็น กางเกง นี่กางเกงแบบนี้แหละอยากได้
ใช่ครับมีที่มีกระบอกมียืดไม่ยืด
บอกเรียกลูกค้าซื้อผ้าพันคอเนี่ยเข้ากับชุดเลย
เลือกเลยจ้า เอากระชุดเลยผ้าพันคอเร็วสวยๆหกสิบบาท
บ้านบันกอก้าวลองเกงน้อง
เออเข้ากับชุดอ่ะ
ไอ้นั่นเสริมบันกออีกนิดนึง
อืม
ก็เก็บนี่แหละเนี่ย
หลายตังค์แหละผม
ดูท่านเกาะหมู่เก็บเบิดอ่ะ เออเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวสิกลับไปวันเก่าเพื่อนพี่เนาะ คล้ายๆเครื่องเก่งอันพาเซิร์ชนะนะ หาอยู่เนี่ยบ่เห็นพี่เนาะ
ไอ้จะมากินอยากกูมาแล้ววิ่งมา
แปดโมงปลายแล้ว ดีงานมากเลยพี่น้อง อยู่อยู่ถึงบ่ ตะกี้ดะ อืม บ่มีบ่มี บ่ได้หยังครับมัน
เจ๊มีก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวหลอดทานไหมคะ
มืด ส่วนนี้มืดมืด เอา ไอ้อะไรกางเกงแบบนี้แหละแต่ว่าเป็นของผู้ชายเนาะ มันมีแต่ของผู้หญิง ผู้ชายบ่ทันเจออยู่ ได้แล้วพี่น้องนี่ได้หานี่เนาะกางเกงเนาะพี่น้อง <laughs> เขามาไหลอยู่ในตึก ทางออกอยู่ใช่ปะ
ไปที่ร้านสีเขาไหว เรา ถามได้นะคะ
ซื้อมาเหรอ
ร้านเดียวกันเออ
กูซื้อมากูไม่มีตังค์กูไปให้ทำไม
เออ
อืม
ฟัง
เดี๋ยวอันนี้หมูหมูใส่ยังไงอันนี้
ไม่รู้อ่ะใส่อย่างนั้นแหละ
ฮะ
เขาบอกว่าใส่ไม่ได้ไปเปลี่ยนได้นะเขาบอกนะ ลองเกงกัน เกงสแล็ก
เท่าไหร่ อันนี้กางเกงเท่าไหร่อ่ะ
หืม
กางเกงเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อยเลยเหรอ
อืม ชั้นหนึ่งไงช้าง
สองร้อยยี่สิบไม่ใช่เหรอ
บ้า ข้างนอกมันไม่มีไง
ข้างในข้างนอกไม่มีอ่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้นะ
อืม ถ้ากางเกงแบบนี้มึงใส่เสื้อแบบนี้ ไม่ต้องใส่เสื้ออันนี้ใส่ไม่ได้
อ่า เนาะ
อืมถ้าใส่ก็มึงการบ้านนอก ไม่มีคนใส่
<laughs> เสียได้เสียได้อยู่
อืมใช้ได้ก็ใส่อืม
เสียได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวลองเสื้อ
สีแบบนี้ มึงกันเนี่ยมึงกันเลยน่าจะร้านเดียวกันหรือเปล่ามูเซ่ชั้นใต้ดินใช่ไหม
อืม
ที่เออร้านเดียวกันนั่นแหละ
ทางประตูออกเลย
ร้านเดียวกัน แล้วก็แล้วก็มึงไม่ต้องไม่ต้องโกงนี่ด้วยนะมึงการอิสลามเลยฮะ
ไม่กล้าใส่ป่ะ
มึงสีเลือดไม่เป็นไง
อืม สีมีเยอะแยะก็เลือกสี
อืม ถ้าสีเขียวก็ได้
เนาะ
สีขาวก็ได้ สีชมพูก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs> โอเคพี่น้อง ขอบคุณในไดเดอร์ขอบคุณที่รับชมเนาะบ๊ายบายสบายดี
ไม่ต้อง